สมมติเนี่ยผมไปถึงโนนดินแดงเสร็จแล้วผมกลับเลยทำธุระเสร็จกลับเลยได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube โนนดินแดงบ้านเฮากับผมอัตพลวงศาหาราชนะครับมื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ้งบรรยากาศการจราจรสองข้างทางของ เขาช่องตะโกนะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือสามแยกบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ Thai ถาวรก็คือ ทางขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ว่า บรรยากาศในช่วงที่เขา เคอร์ฟิวหรือว่าช่วงที่มีเรื่องโรคระบาดโควิดนะครับ19ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นจะกวดขันหรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นจะปฏิบัติกับ ผู้ที่เดินทางนะครับ สัญจรผ่านไปผ่านมาแบบใดนะครับ แล้วก็จะพาเบิ้งบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงแน่ในมื้อนี้แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้งครับท่านผู้ชมครับฮ้อนแห้งตอนนี้อยากไปอยู่ในรถแล้วแต่มื้อนี้ผมจะ ใส่กล้องนะครับ ผมจะใส่กล้องเนี่ยครับกล้อง action cam ตัวเล็กๆเนี่ยครับเข้าไป ไว้ถึงหัวรถไว้ถึงหัวรถนะครับ แล้วก็อัดมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนำกันว่าเป็นจังไดแน่ไปเจ้า อากาศฮ้อนแห้งครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปเบิ้งบรรยากาศนำกัน เดี๋ยวคาดเข็มขัด ไปรถคือผม เอากล้องไปไว้ถึงหลังคารถ เดี๋ยวเบิ้งมุมถึงหลังคานำกันนะครับสำหรับ มุมนี้ตรงนี้ละ ครับตอนนี้ก็ ข้ามเขตนี่เขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ผ่านแล้วเหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้ ช่วงบ่ายโมงครึ่ง ที่กำลังอัดคลิปอยู่นี่นะครับ เราจะไปเบิ่งนำกันว่าเข้าไปถึงด่านตรวจ หนองเสม็ดแล้วมันเป็นยังไง เราก็จะถามให้พี่น้องทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันว่า ท่านที่ไปแล้วกลับเลยจะเป็นยังไงนี่จุดประสงค์แรก มาถึงแล้วด่านตรวจหนองเสม็ด สวัสดีครับ ยิงมันวะ ครับผมขอถามเนี่ยว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องที่เขาขับรถเดินทางแบบนี้นะถ้ามาฮอด บุรีรัมย์ แล้วกลับเลยมามื้อนี้กลับเลยแล้วมันกลับมาเลยได้บ่หรือว่าต้องเฮ็ดอีหยังแน่
ก็ถ้าผ่านในเวลาก็สามารถกลับได้เลยครับ
หมายถึงสมมติเนี่ยผมไปถึงโนนดินแดงเสร็จแล้วผมกลับเลยทำธุระเสร็จกลับเลยได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดมาอยู่เลยก็ต้องกักตัว
ได้เลยครับ กักตัวครับ
อ๋อ
แล้วก็แจ้งผู้นำหมู่บ้านครับถ้าอยู่หมู่บ้านไหนก็แจ้งครับ
แต่ถ้าเกิดมาตรงนี้ก็มาตรวจมาเช็คว่ามาจากไหนไปไหนใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อได้เลยขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับนะครับข้อมูลดีๆจากเจ้าหน้าที่ทหารนะครับขอบคุณครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับนี่แหละกับประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง YouTube รับทราบแล้วว่าล่ะครับว่าต้องเฮ็ดอีหยังแน่เฮ็ดแบบใดแน่นะครับนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นให้รายละเอียดมาประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอคลิปนะครับผม ก็ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่ทันได้กดติดตามช่อง YouTube เข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปลักษณะนี้นะครับผมจะให้ข้อมูลหาข้อมูลมาให้ตามที่ผมพอจะหาให้มาได้ นะ เห็นเป็นยังไงแน่ได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็นเก็บความรู้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์สดนี่บรรยากาศของท้องถนนในเขาช่องตะโกผมก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย